เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม Hide.io นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมเล่นซ่อนหานะครับเรียกได้ว่าผมไม่เคยเล่นนะครับ ตั้งแต่เด็กก็มานานพอสมควรแล้วเนี่ย พอมาเห็นเกมนี้ก็อยากจะเล่นเห็นคนดังๆก็เล่นกันนะครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นกันสัก part หนึ่ง ชื่อของแต่ละคนนี่โอ้โหชื่อติดเรททั้งนั้นเลยเนี่ย เมื่อก่อนที่ผมเล่นนี่บางคนแบบแอบเนียนจนแบบว่าต้องเลิกเล่นนะครับแล้วก็ปล่อยให้มันอยู่ตรงนั้นไปเลยยาวเลยครับตอนเย็นก็ยังไม่มีใครหามันเจอสรุปคือมันหลับนะครับอยู่ในที่ซ่อนหาไปเลย ต้องไปเรียกมันกลับบ้านอีกแม่มันกำลังตามหาไง โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้เกมก็มาแล้วครับกำลังนับถอยหลังอยู่เลยนะครับผม อีกประมาณ3วิ ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้เล่นเป็นอะไรเนี่ย โอเคมาแล้วผมได้เล่นเป็นเก้าอี้ <laughs> โอ้โหเป็นเก้าอี้วีลแชร์ ไปอยู่ตรงไหนดีวะเฮ้ยไอตัวด้านหน้านี่เกะกะจริงกระโดดข้ามไป ข้ามไปข้ามไปติดนิดหน่อย ยังไม่ค่อยเล่นถนัดเท่าไหร่นะครับผมว่าผมอยู่ตรงนี้แหละกำลังดีเนี่ยมันมีหลุมมีรูด้วย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครมาเจอเราเราจะได้แอบอยู่ในนี้ได้นะครับ ตรงนี้แหละเนียนสุดแล้ว โอ้ยไอตัวใกล้ๆกันนี่ชื่อโคนันยอดนักเย <laughs> โอ้โหตั้งชื่อมึงแต่ละคนติดเรท18บวกเท่านั้นนะครับน้องๆอย่าไปเอาเยี่ยงอย่างนะครับเป็นคำหยาบทั้งนั้นเลย เฮ้ยก็มีอ่างน้ำ <laughs> มีอ่างน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยว มันจะเข้ามาอยู่ในห้องน้ำว่ะ แต่ละตัวนี่ทำอะไรฮาๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย แล้วมาอยู่ตรงนี้ก็มีอ่างน้ำ2ถังมันจะเนียนเหรอวะ สีสันก็ไม่เหมือนกันแล้วเนี่ย อ่างหนึ่งจะเป็นสีเขียวใสอีกอ่างหนึ่งจะเป็นสีเขียวแบบมืดๆนะครับ ตอนนี้มันเริ่มหากันแล้ว เฮ้ยไอ้ข้างล่างนี่อะไรผัวเจ้าแม่นาคี <laughs> ชื่ออาดีว่ะผัวเจ้าแม่นาคีโอ้คิดได้ไงวะ มึงต้องโดนคนแรกแน่ๆมีลางสังหรณ์แบบนั้น บับเข้าไปเรียบร้อยโอ้โห จังๆครับโดนไปก่อนเลย เหมือนมันจะตีมั่วแต่ว่าโดนโอ้ในห้องนี้ตำรวจเพียบเอาน้องพลอยน้องพลอย100ครับสลบไปก่อน โอ้โหไปตีมั่วเกิน มันห้ามตีเกิน5ครั้งมั้งนะผมจำไม่ผิดนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ไอตัวนี้ก็เนียนเนี่ย เป็นโคมไฟเหรอ ไปหากันต่อไปหากันต่อแล้ว ตีกันมั่วตัวกันใหญ่ เป็นไงเป็นไงผมยังอยู่ที่เดิมนะครับยังปลอดภัยอยู่ เฮ้ยอย่ามาใกล้ๆกันดิโคมไฟโอ้โหวิ่งหนีใหญ่เลย ตรงนี้มี2ตัวนะครับอยู่หน้าห้องหล่นไปแล้วนี่ <laughs> จะเข้ามาตีเราก็ตียากไงมันต้องบังคับแบบคล่องๆหน่อย เอาไงเอาไงเป็นไงได้เปล่า ไม่น่าจะได้ครับ ไม่มีใครเจอผมแน่นอน ไปตีมั่วกันใหญ่แล้วเนี่ย ผมก็ยังคงเนียนอยู่นะครับ แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันขึ้นไปได้ไงวะเนี่ยน้องไก่ซ่ากับโคนันยอดนักเยเนี่ยโอ้โหมันขึ้นไปสูงเหลือเกิน ใครจะไปตีมึงโดน <laughs> เนียนมากโอ้โห ทายากทายาก ในลิฟต์มีคนไหมไม่มีเลยอ๋อมีอยู่โอ้โดนไปแล้วครับเรียบร้อย คิดว่าที่ที่ปลอดภัยนะครับจะเป็นที่ที่อันตรายเฮ้ยพูดอะไรว่าพูดกลับกันนี่หว่าที่ที่อันตรายคือที่ปลอดภัยนะครับเรียบร้อยแล้วครับผมไปอยู่ใกล้ตัวมากเกินไป โอ้แล้วก็อันนี้ก็เนียนนะครับ โอ้เรียบร้อยไป <laughs> เนียนไม่พอเนียนไม่พอเว้ยโดนไปแล้ว หากันต่อหากันต่อ ไม่มีใครเจอผมเนี่ย ไออ่างน้ำนั้นโดนไปแล้วนะครับผมบอกแล้วว่าไม่เนียนสีไม่เหมือน เป็นไงเป็นไงห้องนี้มันหมดแล้วไปดูทางด้านนู้นดิมันมีรูอยู่อุ้ยอันนี้ มาหลบอยู่หลังบ้านอ๋อนี่ตัวเดิมนี่ ยังไม่มีใครเจอนะครับ ค่อนข้างจะเนียนแล้วก็มันเล็กด้วยไง ผมก็ยังคงอยู่ดีมีสุขนะครับ ผมเชื่อเลยว่าโคนันยอดนักเยกับไก่ซ่านี่ ไม่โดนแน่นอนครับเนียนมาก ไปอยู่บนปูนบนอิฐได้ไงวะเนี่ยโอ้โหมันเหมือนเป็นรูปที่ติดอยู่อะเป็นผมผมก็ไม่รู้นะ เอาละตอนนี้เหลืออีก50วิจะเอาไงดี หาไวๆหาไวๆเร็ว ไม่เจอในลิฟต์ไม่มีแล้ว เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า โอ้ยเกือบไปโอ้ได้ยินเสียงแต่ไม่โดนวะ <laughs> เป็นไปได้ไงวะเนี่ยไม่โดน นึกว่าเรียบร้อยไปแล้วนะเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ไปต่อยตรงเก้าอี้ผมทำไมไม่โดนวะ สงสัยว่ามันจะต่อยแบบโง่ๆแน่นอนรอดมาได้ครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะรอดมาได้ เหลือ20วิไม่ทันแล้วห้องนี้ไม่มี ตอนนี้ยังอยู่หลายตัวอยู่นะครับฝั่งเราเหลืออยู่6ครับผม ไก่ซ่ากับโคนันยอดนักเยนี่สุดยอดมากนี่เลยครับ มันเหมือนกับรูปภาพรูปหนึ่งอะมาอยู่ตรงนี้โอ้โห ใกล้หมดเวลาแล้วใกล้หมดเวลาแล้ว เรียบร้อยโอ้กระโดดออกมาแล้วครับแต่ละคนนี่แบบดีใจ แมตช์แรกเราชนะไปได้นะครับผมโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวไปด่านต่อไปกันดีกว่าตอนนี้ก็มาอยู่ที่ด่านต่อไปนะครับรู้สึกว่าจะเป็นคล้ายๆกับบ้านคนนะครับด่านนี้ โอเคมาแล้วครับได้เป็นอะไรเนี่ยโอ้ได้เป็นหนังสือนะครับ จะไปอยู่ตรงไหนดีเอ่ย ผมว่าเราจะต้องหาชั้นวางหนังสือก่อนนะครับเพื่อความเนียน และชั้นวางมันอยู่ตรงไหนดีเอาแบบเนียนๆนะครับผมจะไม่เอาแบบที่มันดูง่ายๆอย่างเงี้ย ห้องนี้ก็น่าจะโอเค ถ้าเกิดว่าผมขึ้นไปบนตู้ก็ไม่น่าจะเนียนมั้งเอาเป็นด้านนี้ดีกว่าครับ ด้านนี้แหละกระโดดขึ้นไปเลย ตรงนี้แหละ น่าจะเนียนอยู่ โอเค ขึ้นมาครับเดี๋ยวต้องอยู่แบบนิ่งๆ เฮ้ยมีหนังสืออีกคนนึงนี่หว่าเหมือนผม โอเค อยู่คนละชั้นนะครับ บิดตัวใหญ่เลยเนี่ยโอ้ชื่อหยาบมากครับผม ชื่อฮีเยจวยนะครับ <laughs> แล้วก็อีกคนนึงชื่ออะไรเนี่ยรอยพี่พักเหรอ เป็นต้นไม้นะครับอยู่ใกล้ๆกับผม ผมว่าตอนนี้ผมเนียนแล้ว แต่ก็ไม่รู้มันอาจจะรู้ก็ได้ว่าผมอยู่ที่นี้ เป็นไงกันบ้างเป็นไงกันบ้างเข้ามาเลยครับ มีอัศวินนะครับยูซีเฟอร์เข้ามา1ตัว เลเวลเยอะด้วย21เลย เอาเฮ้ยไปแล้วเหรอ นึกว่าจะมาตีเราประสบการณ์ยังน้อยมั้งสงสัยเลเวลเยอะอย่างเดียว แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมี detective นะครับกำลังจะเข้ามาอีกหนึ่งคนแล้วเนี่ยเข้ามาหรือเปล่า ไม่เข้าครับในห้องน้ำไม่มีนะ เป็นไงกันบ้างอุ้ยไอโคมไฟนี้ขึ้นไปเอ้า นึกว่าแบบขึ้นไปสูงจะไม่โดนโดนแล้วครับ เรียบร้อยไป สรุปเลยคือไอ้หนังสือที่แบบซ่อนง่ายๆนี่ไม่โดนนะครับมีอยู่2เล่มแล้วก็กระถางต้นไม้อันนึง เป็นไง detective ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า อุ้ยเข้าไปแล้วเรียบร้อยโอ้ เจอกูโอ้โหมึงไม่ตีข้างล่างหรอเอาเฮ้ยเดี๋ยวโฆษณา ปิดก่อนโอ้โห มาเจอเราก่อนเลยข้างล่างนี่ครับ ไอฮีเยงอยู่เลยแต่ว่ามันไม่ยอมตีอ่ะ <laughs> มันมาตีผมโอ้โห เดี๋ยวอุ้ยไอกูคิดว่าเนียน เฮ้ยมึงเนียนมากเนี่ย ดูไม่รู้เลยครับโคตรเนียนโอ้โหสุดยอดสุดยอด ไปหาดูเพื่อนคนอื่นดูบ้างดิ ไอ้นี่ก็ยังอยู่ที่เดิมครับไอ้สองคนนี้ ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตีไปดิ อยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่ยอมตีเดินผ่านไปผ่านมาวูบวูบวาบอยู่ได้ไม่มีใครตีเลยครับ ไปไหนกันไปไหนกันเนี่ย เฮ้ยจริงๆห้องนี้ผมว่าเนียนกว่านะเนี่ยเมื่อกี้ผมก็ไม่ทันแบบคิดไปครับ กะว่าหนังสือมันเยอะอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ปลอดภัย ไม่เป็นไรเราไม่ค่อยชินสถานที่เท่าไหร่ นี่ถ้าเกิดว่าใครเล่นบ่อยๆก็น่าจะง่ายมั้ง ไอ้ตัวนี้ก็โอ้โหชื่อมันโอ้โหหอยร้อนแรงหนังไฟ ชื่อแบบสุดๆผมก็นั่งอ่านตั้งนาน ตรงนี้ไม่มีแล้ว เพื่อนเราไปซ่อนอยู่ตรงไหน ก็อยู่แค่5คนนี่หว่า ไอ้กูคิดว่าเนียนนี่เนียนมากครับไม่มีใครตีมันเลย อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยลำแสงอะไรไม่รู้ครับ ไม่ใช่นี่น่าจะเป็นพลังมากกว่ามั้ง ยังหากันไม่เจอไวๆหน่อยให้ไวหน่อย เหลือ55วิเอ้ากูคิดว่าเนียนโดนไปแล้วครับเก้าอี้ เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัวนี่ตรงนี้อีก2ตัวเข้ามาเด้ อยู่ในห้องนอนเนี่ยไม่ยอมเข้ามากันสักทีหนึ่ง ตอนนี้เหลืออีกประมาณ40กว่าวินะครับ ลุยกันลุยกันเอาทีมแหลกทีมแหลก เจอไหมเจอไหม ไม่เจอไม่เจอเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับไอหีเยโอ้โหไอตัวนั้นโดนไปครับกระถางต้นไม้เหลือแต่ไอฮีเยเนี่ยฮีเยจะโดนหรือเปล่า มาแล้วครับ detective มาแล้วครับ ตีไหมตีไหมลุ้นกัน มึงตีไปดิเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยไปแล้วครับฮีเยควย <laughs> โอ้โห ตั้งชื่อแบบนี้ส่วนใหญ่นะผมดูแล้วครับที่ผมลองเล่นดูมาหลายๆตานะครับ ชื่อจะหยาบๆทั้งนั้นเลยครับผม แล้วก็ชื่อของผมเองนี่ผมก็ใช้ไม่ได้ครับ Bon Gamerz กับ BGZ เนี่ยผมก็เลยต้องตั้งเป็น I am BGZ นะครับอันนี้คือตัวจริงนี่เอาซูจิอยู่ตรงนี้ตัวเดียวโอ้โห Man of the Match นะครับ ตอนได้เนียนมากๆโอ้สุดๆเลยตอนนี้ก็มาด่านถัดไปนะครับเป็นด่านรกร้างนะครับผมด่านนี้ รู้สึกว่าด่านนี้ผมจะถนัดอยู่เมื่อกี้รอบแรกเราได้เล่นเป็นอะไรอะเก้าอี้นะครับ แล้วก็รอบนี้ผมมาเป็นหนังสืออีกแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่อยู่บนชั้นเด็ดขาดรอบนี้ผมบอกไว้เลย หลบไปหลบไป มันต้องหาที่เนียนกว่านี้นี่ไงเปียโนนี่แหละขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยโอเคเข้าไปเข้าไป ถ้าอยู่ในนี้ผมว่าเนียนแน่นอน ตรงนี้แหละ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนมุมกล้องมาดูก่อนเนียนไหม มันก็เนียนอยู่นะเนี่ย ไม่น่าจะมีใครเห็นครับผม <laughs> มุมนี้ พวกมันน่าจะไม่ทันคิดกันหรอก โอเคตรงนี้แหละได้แล้วเหลืออีกประมาณ 8-9 วินาทีจะเริ่มเกมแล้ว แล้วก็มีกล่องเอ้ยเข้ามาอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้เหรอ สีไม่เหมือนกันนะถ้าดูดีๆครับพวกกล่องอะไรพวกนี้โอเคผมอยู่นี่แหละไม่เปลี่ยนนะครับเกมเริ่มแล้วด้วย เรียบร้อย เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างได้อยู่ มีโผล่มานิดนึงนะครับไม่เท่าไหร่ มันไม่น่าจะเห็นหรอก โอเคมีใครมาในนี้บ้างไหม ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้ตรงนี้เป็นทหารด้วย ลงไปด้านล่างแล้ว ในห้องของผมนั่นมี2คนนี่ครับ แล้วก็อะไร <laughs> เป็นงูฉกตาแตกโอ้มาหลบอยู่หลังตู้เนี่ย เป็นปฐมพยาบาลนะครับ มันก็แอบเนียนเหมือนกันนะเนี่ยใครจะเจอมันหรือเปล่าวะ คือมันดูยากครับมันอยู่ใต้ตู้ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว ตอนนี้ฮีเยฟวยเข้ามาแล้วนะครับฮีเยฟวยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ตรงนั้นไม่มีตรงนั้นไม่มี โอ้ไปตีมั่วอีก <laughs> โอ้ไปต่อยมั่ว ห้องนี้มันไม่มีดีกว่าผิดห้องแล้วอย่าตีหนูอย่าตีหนูกำลังเข้ามานะครับ จะเจอผมไหมเนี่ย รวมพลังกันระหว่างอย่าตีหนูกับฮีเยฟวยนะครับ <laughs> โอ้โห ไปแล้วฮีเยฟวยยอมแพ้แล้วครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ไปดูที่เปียโนนู่นไป ไม่ดูด้วยโอ้เนียนบอกแล้วว่าเนียน ขนาดไอ้กล่องตรงนี้สีไม่เหมือนมันยังไม่รู้เลย แล้วก็นี้ทหารเป็นไง อ้าวเรียบร้อย <laughs> เป็นงูฉกตาแตกโดนตีไปแล้วเรียบร้อยครับผม แสดงว่าไม่ได้ฉกเขานะครับโดนเขาตีซะก่อนอันนี้สกิทดีวีดีโอ้โหคนที่ชอบดูเอวีก็ดูได้ <laughs> มากับเขาด้วยไว้เป็น FC นะครับ แล้วก็เอาซูจิเมื่อกี้รอบเมื่อกี้นะครับเนียนมาก โอ้มาวางแบบชั้นหนังสืออยู่ด้านล่าง คือถ้าเกิดว่ามันขึ้นชั้นมันจะเนียนเกินไปก็เลยมาอยู่ด้านล่างมั้ง ไม่น่าจะมีใครเจอผมแล้วล่ะ ไอ้กล่องตัวเนี้ยจริงๆอ่ะน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ครับ แต่ว่ามันไม่มีคนสังเกต เร็วๆเร็วๆได้ไงได้ไงอยู่ตรงหน้าเนี่ย จะตำตาแตกอยู่แล้วตีไปดิ <laughs> ไปยืนใกล้ๆหนังสือไม่ยอมตีครับตีไปตีไปตีไม่โดนอีก <laughs> มันต้องด่าใจแน่มึงโง่ <laughs> มึงไม่เห็นกูหรอกอะไรประมาณนี้ โอ้แล้วก็โถขี้มาอยู่ในห้องแบบโอ้ห้องนั่งเล่นมึงคิดได้ไงเนี่ย แล้วก็ไม่มีใครตีมันด้วยนะ บ้าบอคอแตก ทำไมไม่ยอมตีมันเนี่ย จริงๆโถขี้มันต้องไปอยู่ในห้องน้ำนะ เอาละครับพีเจฟวยเข้ามาอีกแล้วผม ออกไปอีกแล้วโอ้ไม่มีใครสังเกตผมจริงๆครับงานนี้ เนียนจัด เหลือ45วิแล้วเพื่อนเร็วๆหน่อย <laughs> เข้ามาเข้ามาเข้ามา มันก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวแถวห้องผมนี่แหละตัวนี้โอ้ยมันเข้ามาแล้วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโชคดีมันไม่ตี <laughs> เป็นไงเป็นไงเป็นไงอย่าตีหนู ห้องนั้นไม่มีบอกให้ไปดูที่เปียโนก็ไม่ยอมมาเนี่ย ไอ้กล่องที่อยู่ใกล้ๆผมนี่ก็ยังไม่มีใครเจอนะครับ เหลือ20วิให้ไวโถส้วมเป็นไงโถส้วมโถส้วมเรียบร้อย <laughs> โอ้โห โดนไปแล้ว <laughs> บอกแล้วว่าไม่เรียน ไปอยู่ในนั้นได้ไงในนั้นห้องเก็บของ มันต้องไปอยู่ในห้องน้ำ เหลืออีกนิดเดียวเฮ้ยมันกำลังจะเข้ามาเฮ้ยกูคิดว่ากูเนียนเป็นไงเอาออกไปแล้วโอเค ผมรอดแน่นอน เดี๋ยวจังหวะนี้กระโดดออกมาก่อนโอเคกูรอดแล้ว <laughs> เย้ออกไปเยาะเย้ยมาหน่อยรอดเว้ยรอดเว้ยมาดิอยู่ดิอยู่ดิมาตีดิ <laughs> โอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ